จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง 7HD และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.
มาดูคู่สุดท้ายครับท่านผู้ชมเตรียมตัวลงสนามกันแล้วครับ
ครับ เอาละครับคู่สุดท้ายที่จะลงสนามครับมาเลยครับธัญบุรีพบกับมองฟอร์ตวิทยาลัยลงมาเลย
ตบมือหน่อย นี่ครับนี่ก็กองเชียร์ของมงฟอร์ดครับ ไม่ใช่ครับ น้องๆยิ้มหน่อยแล้วก็โบกไม้โบกมือให้กับกล้องนิดนึงครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย เอาละครับน้องๆทั้งสองโรงเรียนลงสนามมงฟอร์ดในเสื้อสีน้ำเงินครับกางเกงสีแดงใช่ไหม ใช่นะครับส่วนทางด้าน ธัญบุรี ก็เสื้อขาวลายแดงเนี่ยนะครับกางเกงสีดำดูง่ายครับชัดเจน
ใช่ครับ ต่างกันอย่างชัดเจนครับ ทั้งสองทีม
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ
ของสนาม3เรานะครับ
ดุเดือดจริงๆนะครับทุกคู่ทุกสนาม เอาครับอีก20นาทีต่อจากนี้ครับ
ใช่ครับ
ดูนะครับว่าสิงห์เหนือ กับเสือภาคกลางจะเป็นยังไงครับธัญบุรี
นี่มงฟอร์ตวิทยาลัยก็เช่นเคยครับ
ปทุมธานี
ดังกีฬาบาสเกตบอลเหมือนกันครับ
เอาครับเป็นแฟนทีมไหนนี่ก็ถ้าเป็นแฟนมงฟอร์ดผมขอหัวใจสีน้ำเงินหน่อยนะ
น้ำเงินแดงครับ
เอาน้ำเงินแดงอะ
ครับ
ถ้าเป็น สีธัญบุรีสีขาวแล้วกันนะครับ
แดงขาวครับเหมือนรู้สึกว่าจะเป็นแดงขาว
แดงขาวครับ เอาละครับ20นาทีต่อจากนี้ครับความมันจะบังเกิดขึ้น สินเป่าแล้วก็ ยิงก่อนเลยอุ้ยโอ้โหหามิดหรือเปล่าครับเนี่ย ยิงหนักมากครับโอ้โหหมายเลข16ครับ
ใช่ครับ
ธนชัยตนกุลครับ ซัดนี่เหมือนลูกบอลนี่เป็น ลูกโป่งเลยอ่ะ ยิงหนักจริง
ใช่ครับ
เอาครับมาดูของธัญบุรีกันบ้างนะครับ ยังไม่ผลีผามครับดูเชิงนิดนึงมองเพื่อนแล้วครับ แหมผู้รักษาประตูดันสูงเลยครับ
นะครับ
อย่าพลาดนะครับ
ดูเชิงอยู่มาทางซ้ายครับ
บอล 7สีไอ้บอล 7HD นี่กระพริบตานี่เป็นประตูได้นะครับ
ใช่ครับ ภัทรกร
ทางด้านมงฟอร์ดก็มาคุมโซนตั้งรับโอ้โหแล้วยิงเองเลยครับเห็นผู้รักษาประตูออกมาไกลครับแม่จะลักเป็ดซะแล้ว
ลักไก่ครับ
ลักไก่นะครับ
ครับเป็นบอลของทางมองฟอร์ดบ้าง มาทางขวา กลับมาที่ผู้รักษาประตูครับเหมือนจะเล่นแผนคล้ายๆกันครับ ดันสูงเหมือนกันครับ
ครับต้อง ระวังให้ดีนะครับแหมผู้รักษาประตูก็ดันสูงเหมือนกันครับกลัวที่ไหนครับ
ใช่ครับ
ออกไปทาง ด้านขวานะครับมองเพื่อนแล้วหยอดมาลูกนี้ครับ มงเอาบอลลงพื้นได้
แล้ว
ธัญบุรียังใช้ความใหญ่ครับโอ้โหพยายามจะไปเองแต่ว่าออกข้างไปครับ
เหมือนว่ากำลังจะดูเชิงกันอยู่ครับทั้งสองทีม
ครับ ถ้าเป็นมวยของทางช่อง7นี่ก็คือมวยไทย7สีครับ
ใช่ครับ
ไหว้ครูกันก่อนแต่ถ้ามวยวันนี่ใส่กันโป๊ะโป๊ะเลยครับ
ใช่ครับ แต่เวลามีไม่มากครับแค่20 นาทีนะครับ ทุ่มมาจังหวะนี้
ธัญบุรีได้ทุ่ม
ธัญบุรี
อ้าวแล้วหลุดมาแล้วมีจังหวะยิงเลยครับ
ตรงนี้ครับ
โดนกดดันด้วยครับ
ใช่ครับ
ทิศทางไม่ได้ด้วยครับน้ำหนักก็ไม่ได้
เบอร์ 10 ครับธัญบุรี ประวุฒิครับสุวรรณวงศ์
เอาครับ กามาลาเตะออกมาครับเล่นสั้นๆให้เพื่อนมา มองแล้วมองเพื่อนแล้วไม่จะไปดีไหมเล่นสั้นดีกว่าไปกลางดีกว่า
ใช่ครับ
มองเพื่อนเพื่อนวิ่งทำทางหรือยังแม่ก็เล่นเนี่ยครับต้องคอยให้ข้างหน้าเนี่ยวิ่งทำทางด้วยนะครับหาช่องหามุมหาเหลี่ยมให้ได้
ใช่ครับ
แล้วดันค่อยๆดันขึ้นมาสูงครับ นี่ครับ
มาตรงกลางตรงนี้แล้วควายโอ้โห
แล้วยิงเลยเอ้าโอ้โห
ถ้าเข้านี่แน่นอนครับ Goal of the Day แน่นอนครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้แต่มันไม่เข้าครับ
โอ้โห สาดออกมาเลยครับชมภาพช้าครับจังหวะที่
นี่ครับภาพช้าเมื่อสักครู่นี้ฮะ เนี่ยเปิดยัดเข้ามาเลยจะไขว้ครับ
โอ้ไม่หลงนะ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าหลงนี่เป็นเรื่องเลย
มาดูจังหวะนี้กันครับ เคลียร์ออกมาได้ครับธัญบุรีแล้วจะถึงเพื่อนด้วย
ทันไหมโอ้ยังทันครับ
ได้อยู่ครับ จีเบอร์7ครับกลับมาให้เพื่อนก่อน ตั้งเกมกันใหม่มาที่ตรงกลางครับแล้วซ้ายมาแต่โดนสกัดไม่ได้แล้วแหมเป็นดีครับ
เอาแล้ว ครับทางด้านมงฟอร์ด ได้โต้กลับขึ้นมาบ้างแล้วครับตอนนี้มองเพื่อนแล้วสาดยาวไหมเอาได้ด้วยครับแล้วทำชิ่งให้ทางริมเส้นกระชากเข้ามาแล้วกดเข้าไปลูกนี้โอ้โหออกมาเร็วจริงๆครับผู้รักษาประตูของ
โอ้โห
ธัญบุรีครับ
เซฟอีกแล้วครับ
2 เซฟแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วบุกใหม่ครับ
มาอีกครับมงฟอร์ดยังไม่หยุดครับติดบล็อกอีก เอามาเป็นทีของธัญญะบ้างแล้วครับโอ้แต่ก็จ่ายไม่ดีครับติดเอาแต่ก็ยังดีครับยังตัดไว้ได้แล้วใช้ความสามารถเฉพาะตัวเอาความเร็วเข้าสู้แล้วโอ้โหไม่ผ่านครับก็ยังเคลียร์ได้แล้วหนุนเข้ามาทางธัญบุรีมงแย่งกันอยู่มีโอกาสสับไหมมีโอกาสสับไหมไม่มีครับโอ้โหโดนเบียดโดนบังอยู่ครับ
ใช่ครับ แต่ยังได้เตะมุมครับกับตันทีมของทางธัญบุรีครับ
ดันต่อไปครับ
เอกชาติมีเจริญฮะ
ดันต่อทางด้านธัญบุรีครับเป็น เตะมุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มากันต่อครับ ถือว่าเริ่มเปิดเกมบุกใส่กันได้เลยครับ
ครับทำไมถึงต้องเตะมุมครับ
ทั้งสองทีม
เพราะสนามฟุตบอลไม่มีวงกลมไง
ไม่มนมันไม่กลมมันเหลี่ยมครับ
ใช่ครับ <laughs> ทันนะทันอยู่
ทันยังทันอยู่ฮะ ครับเตะมุมจังหวะนี้แล้วมาโอ้โหมันไม่โดนครับ
โอ้โห มงคู่เลยนะครับพลาดไปหมดเลยอ่ะ เอาแล้วยังต้องไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบเอาแล้วทางด้านมงฟอร์ดแย่งได้แล้วให้จ่ายลูกนี้ครับข้างหน้ามีคนเดียวคนเดียว
โอ้โหแล้วหลุดมาเลยครับข้างหน้าไปแล้ว มาแล้ว 2กับโกแล้วยังไงตรงนี้ล็อกมาหนึ่งทีแล้วก็ยิงเลย
1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 หลบมาแล้วยิงเข้าไป โอ้โหเรียบร้อยเจออะไรนะเขาเรียก counter attack ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่เคาน์เตอร์ไม่มี attack ครับเพราะหลุดมาเลยครับ
โอ้โหเรียบ
ตั้งรับไม่ทันเนี่ยฮะ
ให้แบบลูกนี้นี่ตัวต่อตัวดวลกับผู้รักษาประตูแล้วแทนคุณครับใช่แทนคุณไหมหมายเลข
เนี่ย 16ครับ
16 16ไม่ใช่
ธนชัยครับ
ธนชัยนะครับยิงเข้าไปครับ
นี่ ขึ้นนำครับมองฟอร์ดวิทยาลัยครับ
1-0ครับมงฟอร์ด เนี่ยมีเพื่อนพี่เชียร์อยู่ด้วยนะอยู่มงฟอร์ดอดีตนักเรียนมงฟอร์ดอยู่ลำปางเนี่ย
ครับ
คุณบัญชาป่านนี้เนี่ยเชียร์โอ้โห ดิ้นเลยเนี่ย
หรือว่าของดีเชียงใหม่ครับ
ของดีเชียงใหม่สิครับ
ธัญบุรีจะจับบอลจังหวะนี้แต่แหมมันปิ้นออก
มันลั่นมันลั่น ไม่เชื่องไงเขาเรียกเลี้ยงไม่เชื่อง มาทางด้านมงฟอร์ด ไม่รีบแล้วครับ ไผ่ ปิยพัฒน์ครับไม่รีบ แม่ขึ้นนำอยู่นี่สบายๆไปที่ วัชรี มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ
สาดมาทางซ้ายตรงนี้แล้วไม่
มันล้นไปนิดนึงครับแล้วโต้กลับเร็วเลยครับทางด้านธัญบุรีโอ้โหวิ่ง100
ใช่ครับ
เมตรครับ บังไว้ดีจริงๆครับทางด้านปิยพัฒน์ครับ
ใช่ครับ
โอ้ตัวเล็กนะครับแต่วิ่งเร็วจริง
ใช่ครับแล้วบังบอลได้ดีด้วยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
บอลได้เปรียบครับ เหลี่ยมบอลดี ไม่รีบครับไม่รีบ
กล้องจับมาที่โค้ชครับเมื่อสักครู่นี้ของทางมองฟอร์ด
ปิยพัฒน์ครับ
เล่นช้าๆครับขึ้นนำแล้ว
โอ้โห
ให้มาที่ผู้รักษาประตูครับ
กำมราชโยนไปลูกนี้ครับก็เป็นเขาเรียกประตูถึงประตูครับ
มีไส้อั่วพิฆาตไหมครับแอดอาร์ตฝากมา
ไส้อั่วไม่มีมีแต่แคบหมูฮะ น้ำพริกหนุ่ม
สาดมาตรงนี้ครับแหมแล้วบอลหายครับหาไม่เจอ
มงเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับแล้วก็มาตั้งเกมรับครับทางด้านมงฟอร์ด ตอนนี้ก็ดูโมเมนตัมเนี่ยหมายถึง ทางด้านธัญบุรีเนี่ยดูเกมลุก ดูดีกว่านะครับแต่ขณะที่มงฟอร์ดเนี่ยรับแน่นๆแล้วคอยหาจังหวะโต้กลับแล้วก็เป็นผลด้วยครับ
ครับ ใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยครับแล้วให้ลูกนี้ครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
พอสกัดมาได้แล้วเนี่ยครับแล้วแทงมาอีกแล้วครับหลุดมาอีกแล้วครับเบอร์ 11เบอร์11 แล้วยิงตรงนี้โอ้เอาโอ้ยแล้วซ้ำ
มาอีกแล้วครับ ต้องยิงเลยครับเอาแล้วโอ้โหเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้พูดยัง
เบอร์ 12แทนครับ พุทธนันครับ
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับ
ตามมาซ้ำ ใช่ครับ
ในจังหวะโต้กลับเร็วเนี่ยนะครับรับแน่นๆแล้วโต้เนี่ยครับโอ้โห
นี่ภาพช้านี่ครับเนี่ย
ยิงจังหวะแรกเซฟได้นะครับแต่นี่หลุดมาเข้าทางโอ้โห พุทธินันครับ เรียบร้อยครับ2-0เลย
ใช่ครับ
โอ้โห สิงห์เหนือนี่ร้ายจริงๆครับ เอาละครับมาโอ้ให้
สาดมาตรงนี้ก็ไม่มีเพื่อนครับ
ไม่มีเพื่อนเลยครับผิดเหลี่ยมผิดเพื่อนไปเลยครับตอนนี้
ธัญบุรี ขึ้นนำ2-0แล้วครับ ทางมงฟอร์ตวิทยาลัยจากเชียงใหม่ครับ
ธัญบุรีต้องประตูแรกต้องมาก่อนครับตอนนี้
ใช่ครับ
ถ้าประตูแรกมานี่ยังไม่เสียหายนะครับ
ยังมีโอกาสตามได้นะฮะ
ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับได้ด้วยนะครับ
เล่นกันอยู่ที่มุมธงครับแล้วจะ หลบจังหวะนี้ กรรมการเป่าครับ
มีฟาวล์เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับ นี่ครับผู้ทำประตูแรกให้กับทีมครับนี่ฮะ
นี่ครับดูจังหวะ มีแฮนด์บอลหรือเปล่าครับนี่ครับโอ
เรียบร้อยครับ
้ จังหวะล้มลงไปเนี่ยไป มือไปโดนบอลครับ
อยากสัมผัสลูกบอลของโวลครับ
ใช่ครับมาตรฐาน
ว่ามันหนังดีขนาดไหนฮะ
อยู่แล้วครับมาตรฐานสูงครับ
ใช่ครับ
แล้วมาดูจังหวะนี้น้องๆเตะมุมเลยครับถ้าฟรีคิกตรงนี้เนี่ย
ใช่ฮะ ไกลกระเถิบเข้ามาประมาณ 2-3 ก้าวฮะ
ประมาทไม่ได้นะยิงได้นะมีเหลี่ยมนี่ยิงได้นะครับลูกอย่างนี้
ใช่ครับ ปั่นโค้งๆเข้าได้นะฮะแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ยครับเล่นสั้นแล้วยิงลูกนี้โดนบล็อกครับ เป็นลูก 19 นาฬิกามุกเก่า
ลูกทุ่มครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่บ่าย 3นะฮะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าเล่นมุกเนี้ยต้องกลิปอ่ะเงียบกลิป เอามาทุ่มครับมงฟอร์ดทุ่มให้ธนภัทรโอ้โหธนภัทรแกตัวใหญ่จริงครับ
จริงครับ แล้วมาดูจังหวะนี้กันครับซัดมาเลียดๆแต่มันข้ามคานไปฮะ
โอ้โห เอาครับ ต้องเร่งหน่อยครับธัญบุรีครับ
ใช่ครับ
ต้องเร่งนิดนึงครับ แล้วก็กดให้อยู่นะครับแล้วก็ต้องระวังการโต้กลับเร็วของมงฟอร์ดด้วยครับ ประสิทธิภาพนี่
สาดมาข้างหน้าตรงนี้หม่งตั้งได้แต่ไม่มีเพื่อนครับ
ครับ มาอีกแล้วครับ
แล้วเป็นบอลของทางมองฟอร์ดดีเลยครับ
มาอีกแล้วมงฟอร์ดเนี่ยครับได้ใหญ่อย่างนี้ครับ
จะ นี่จะฉีกหนีครับ
ได้ใหญ่อย่างนี้
แล้วมีความเร็วด้วยฮะแต่บอลออกไปแล้วครับ
ออกครับแหม คือแนวรุกอะดูแนวรุกอะตัวใหญ่ทุกคนน่ะมงฟอร์ดแล้วโอ้โหแรง
เอายักษ์มายืนเป็นหน้าเป้าเลยฮะ
แล้วแรงปะทะนี่แบบ แน่นๆน่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เบอร์ 10ของทางมองฟอร์ดแทนคุณนะ
มา ทั้งเบอร์10เบอร์16เลยอ่ะตัวยังใหญ่
ใช่ครับ
มาครับธัญบุรีใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับตัวเล็กกว่าแต่ก็ต้องใช้ความเร็วตรงนี้ครับเป็น เอาให้ได้เปรียบ กับการ บี้คู่ต่อสู้ครับสวยงามครับลูกนี้แล้วให้ลูกนี้มาโอ้โห่
มาได้แล้วข้างในมีแต่ยังไงครับเคลียร์ออกไปก่อนครับแม
โอ้โห
เคลียร์ได้แม่นครับเบอร์5ของทางมองฟอร์ดครับ
ยอมเลยครับวัชรีครับ โอ้พอเคลียร์ได้เขาสะใจเลยนะอันนี้เป็น passion ที่ดีเลยครับ
ตับ
กำลังอินกับเกมเลยนะครับแสดงว่าความมุ่งมั่นเนี่ยมันเปี่ยมล้นมากในการเล่นกีฬาครับ
ครับมองไปข้างหน้าเลยครับทางมองฟอร์ดแล้วเนี่ยครับพิงแล้วได้เปรียบครับเนี่ยฮะ
เนี่ยครับ <laughs> ตัวใหญ่ๆศูนย์หน้าตัวเขาเรียกศูนย์หน้าร่างยักษ์
ใช่ครับแนวรับของทางธัญบุรีนี่โดนบังมิดเนี่ยนะจังหวะเมื่อสักครู่นี้
ดูสองคนเลยนะครับเนี่ยหมายเลข10คนหนึ่งเนี่ยครับ
ใช่ครับ
แทนคุณนี่ครับอย่าง
แล้วโดนจี้ด้วยจังหวะนี้เอาแล้วฮะเนี่ยฮะ
เอา โดนกดโดนดันเข้าไปนี่มีพลาดนี่อันตรายเลยนะครับ
ใช่ครับเนี่ยกล้องจับมาที่ผู้รักษาประตูของธัญบุรีเลยครับ มีให้หวาดเสียวครับเจอยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้แล้วมาตรงนี้ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ไม่ฟาวล์นะครับ
ใช่ครับผู้รักษาประตูของทางมองฟอร์ดถึงบอลก่อนครับ
นี่ไม่ฟาวล์นะครับ
ชัดเจนครับ สาดมาเลียดๆตรงนี้ครับ เบิ้ลไปอีกทีครับ บอลมันแรงครับ
แล้วโดนตัดได้ครับมาอีกแล้วครับ
เนี่ยแล้วตัดบอลได้อีกแล้วครับกัปตันทีมครับเบอร์11มาอีกแล้วครับเบอร์ 11แล้วซัดตรงนี้
มาก็ โอ้ยถากเสาเนี่ยต้องบอกว่าถากเสา โอ้โห เดี๋ยว คนนิดเดียวเองนะครับเนี่ยไม่งั้นนี่
ประตูที่3อาจจะมาครับนี่ฮะนี่ฮะ บิ๊กยักษ์ครับแทนคุณเนี่ยมาดูภาพช้าจังหวะเมื่อสักครู่นี้กันฮะ
นี่ครับดูจังหวะนี่ครับตัดบอลได้แล้วมาเองด้วยนะครับแม่เร็วเลยครับ
กล้องตัดกลับมาครับ บุกบ้างครับแต่ก็โดนสกัดไปได้ครับแล้วมาแล้วครับเบอร์ 16แล้วจังหวะมาเร็วเลยจังหวะนี้ซ้ายโล่งแล้วโอ้โห
มาอีกแล้วครับ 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 มาอีกแล้ว
แต่บอลมันไม่เป็นใจครับแล้วลองนี่ครับชิปลูกนี้ฮะ
ขอยิงไกลเลย ธัญบุรีต้องเร่งครับเร่งมากกว่านี้ครับเท่านี้ไม่พอครับ
ใช่ครับ ทางซ้ายลอง ยาวๆตรงนี้ฮะไม่มีอะไรฮะ
กำมราชบอกมาเลยยิงแบบนี้มาเลยสบายๆเลยครับ ข้างไป มาอีกแล้วครับโอ้โหแล้วดูตัวใหญ่จริงๆครับแนวรุกของทาง
มาอีกแล้วฮะ แล้วมาโอ้ยเมื่อกี้มองขวาเลยแต่ลืมจับบอลครับ
มงฟอร์ตเนี่ย คือแน่ๆเลยนี่ครับธนชัยกับแทนคุณเนี่ยครับใหญ่มาก
หน้าคู่เนี่ยโอ้โหถ้าหลุดไปได้นะฮะ
เนี่ยหลุด
โค้ชสั่งกลับเลยครับ นี่ฮะมาเสี่ยงอีกแล้วตรงนี้ แล้วได้ด้วยครับโอ้โห
ออกแล้วครับ
แต่บอลออกไปก่อนครับ หนุ่มเหนือนี่แม่ ทางใหญ่ทั้งนั้นเนี่ยฮะ
รู้กินอะไรมานะ น้ำพริกอ่องอ่ะ
แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม
ไส้อั่ว
เนี่ยใช่ครับ
โอ้หิวเลย
เราน่าจะหิวกันแล้วครับ
เนี่ยครับจังหวะพลิกลูกนี้มาอีกแล้วครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
แล้วพลิกมาตรงนี้ครับพูดถึงของกินแป๊บเดียวแล้วทำไม่โอ้โหไม่ได้ครับ
โอ้โห นี่เป็นสัญญาณเตือนเลยนะครับแนวรับของทาง ธัญบุรีนี่ครับต้องเอาให้อยู่ครับ
ใช่ครับ มาดูตรงนี้กันครับ จะแกะได้ไหมโดนจี้อยู่ตรงนี้ครับธัญบุรีมาตรงกลางครับเบอร์10จะพลิกได้ไหม ปาดไหมเพื่อน ทางซ้ายครับข้างหน้ามี เล่นตรงนี้ครับเปิดมาแต่ก็แหมไม่ดีครับ
เคลียร์ทิ้งไปดีกว่าครับวัชรี โอ้โหนี่ครับ ใครเจอก็เหนื่อยครับชมภาพช้าครับ
นี่ครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ
โอ้ได้ยิงเต็มข้อเลยนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูก็เซฟด้วยเท้านะครับ
ใช่ครับ
ล้มตัวเซฟเลย
เอาครับ บุกกันต่อครับธัญบุรี นำ2-0ก็ยังมีโอกาสครับ
ต้องระวังนะครับไม่ใช่บุกเพลินๆเอามาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับลูกโต้กลับมาอีกแล้ว
เนี่ยแล้วเอาอีกแล้วครับแล้ววิ่งโสยอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกโสยแล้วฮะ
มาอีกแล้วครับลูกโต้กลับมาอีกแล้วแล้วผู้รักษาประตูออกมาด้วยโอ้ย
แล้ว ผู้รักษาประตูออกมาแล้วด้วย <laughs> แล้วเปิดมาตรงนี้มา
แม
ติดบ่ล็อกครับโอ้โหวิ่งมาโสยเมื่อกี้ครับ
คือผู้รักษาประตูก็พยายามจะแก้เกมนะครับคือบอล counter attack อย่างเงี้ยผู้รักษาประตูต้องออกมาตัดบอลให้เร็วอะครับ
ใช่ครับ
เพื่อทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ ก็น้องก็ทำถูกต้องแล้วนะครับ
นะครับนี่ครับกล้องจับมาที่ผู้รักษาประตูของธัญบุรีครับเมื่อสักครู่นี้ ชนะพลครับ แล้วเตะมุมครับเล่นสั้นครับ อ้าวแต่อย่างนี้ครับแหมเสียฟาวครับ
เป็นบอลของ ธัญบุรีครับ นะครับผู้รักษาประตูออกบอลมาทางด้านขวาครับ โอ้โหขอยิงเลยครับ ยิงเลยครับมา
มันเบาไปหน่อยครับผู้รักษาประตูของทางมงฟอร์ตก็รับได้ครับ
จะว่าระยะมันไกลก็พอสมควรนะครับ
ครับ
คือต้องยิงอะมันยิงได้ครับแต่ว่ามันต้องโดนดีจริงๆอะครับ
ยิงได้ครับยิงได้ครับ มันหวังผลได้ครับ พอโกของเรามันเป็นโก11คนครับ
ใช่ครับ เอาละครับมาอีกแล้วครับอ้าวแล้ว
เอาแล้วหลุดมาแต่กรรมการเป่าฟาวล์ครับ
ฟาวก่อนครับแม่
ย้อนหลังครับ เบอร์10ครับ แอนคุณ
นี่ครับชมภาพช้าครับ จังหวะจะไปเองเนี่ยแหละครับ แล้วก็โดนแซะลูกนี้ครับ แอนคุณครับโดนแซะเข้าไป เป็นฟรีคิกของทางมงฟอร์ตครับวัชรี เปิดโด่งๆเข้าไปวัดกันหน้าประตูละกัน
โอ้โห
เอาบอลลงพื้นได้ครับทางด้านธัญบุรีมองเพื่อนครับไม่มีใครเติมเลยครับแล้วสาดยาวไปทางขวาทางซ้ายของตัวเอง
ใช่ครับ ลองดูตรงนี้ก่อนครับแต่มันก็แรงครับ
ไม่แม่นครับไม่แม่นพอโอ้โหแล้วนี่ เบอร์2นี่โอ้โหดูสิครับเบอร์ 6
นี่ครับ ไซส์ใครไล่เลี่ยฮะ
ผู้เล่นสำรองของมงฟอร์ดครับจะไม่เปลี่ยนตัวท่านผู้ชมผมเห็นวิ่งผ่านหน้าผู้บรรยายไปเนี่ยตัวอย่างใหญ่เลย
ทางมองฟอร์ด ขั้นต่ำก็170ครับทีมนี้
โอ้โหอีก2คนนะครับ มาอีกแล้วครับ
มาตรงนี้ครับ
โอ้แล้วแหมมีหลอกด้วยสายตาด้วยนะครับ
แหมจะตวัด ได้ทุ่มครับมงฟอร์ด เอาแล้วครับนี่ฮะเดินมาแล้วครับ2คนครับ
แล้วดูนะครับว่าจะเปลี่ยนใครออก
ใช่ครับแต่ดูจังหวะนี้นะครับทุ่มมาแล้ว
โอ้โหวัชรีแกก็พลิ้วเหลือเกินครับ
เล่นกันอยู่ริมเส้นครับแล้วยังคุกคิกกันอยู่ครับ กรรมการ เป่าไว้ เบอร์10ครับของทางธัญบุรีครับ นี่ฮะภาพช้าจังหวะที่ฟาวเมื่อสักครู่นี้ฮะเนี่ยฮะจังหวะตามน้ำมาแล้วมัน ไปสะกิดโดนผู้เล่นของธัญบุรีครับ
ครับธัญบุรีได้บอล พาขึ้นมา จะผ่านไหมจะผ่านไหมเพื่อนยังไม่ค่อยเติมเราพยายามจะขวางมาเลยครับกลางสนามใครถึงก่อน
แล้วตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ก่อนเอาตัดคัดแบ็กกลับมาแต่มันโดนไม่เต็มครับ
มาเอาแล้วครับอ้าวแล้วได้อาแม่ มันจังหวะบอลมันลอยพอดีกระเด้งพอดีครับก็เลยโอ้โหยิงวืดไปเลยครับ
ใช่ครับ
เอายังไม่ไกลครับยังมีโอกาสครับทางด้านธัญบุรีครับเอา
ไปกันต่อครับตรงนี้มาอีกแต่แหมตัดบอลไม่ได้ครับมงฟอร์ด
อยาก เอาแล้วไม่ดีอีก ก็จ่ายไม่ดีแล้วหลอกพยายามจะหลอกไปเองครับโอ้ มาไปติดวัชรีครับแล้วก็เป็นเตะมุมครับของทางธัญบุรี
ใช่ครับ เอาแล้วครับ เตะมุมครับ
ธัญบุรี
เป็นโดนเฉียดตรงนี้
แม
แล้ว
่ ร้ายจริงๆครับเป็นวัชรีอีกแล้วนะครับที่บังเอาไว้ครับ
ใช่ครับ ดีทั้งลุกและรับเลยฮะเบอร์5คนนี้ครับกล้องจับมา
โอ้ แล้วรู้สึกว่าจะเปลี่ยนตัวออกด้วยนะครับนี่ครับจังหวะที่วัชรี
นี่
บังเอาไว้ได้ครับ
หันกลับมาฮะนี่ฮะบังเลยครับบังมิด
เนี่ยครับ โอ้แล้วเปลี่ยนเอาหมายเลข2ออกนะครับตัวเล็กๆออกเบอร์12ออกนะครับหมายเลข2เอาเบอร์2เข้าเป็นอมรพงศ์นะครับแล้วก็เบอร์6เข้าไป
ใช่ครับ
โชติวิทย์ครับ น้องๆยักษ์เลยครับที่เปลี่ยนลงไปเนี่ย ดูครับหมายเลข2นี่อมรพงษ์มาแทนวัชรีนะครับ ยืนเซนเตอร์ด้วย ครับสัมผัสบอลครั้งแรกครับวรพงษ์อมรพงษ์ครับแล้วไปครับตรงนี้ให้โอ้บอลมีระบบครับชิ่ง 1-2 ครับ ไม่ผ่าน มาครับเป็นจังหวะของทางธัญบุรีบ้างครับตัวตัวแล้วตัวตัวแล้วเอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมไม่อยู่เอาแล้วไม่ฟาวครับมาได้แล้วครับจังหวะนี้โอ้โหปัดทิ้งไปได้ครับ โอ้โหต้องชมหมายเลข11ของทางธัญบุรีด้วยนะครับรัชพลครับ
นี่ฮะ ตีเสาเลยฮะเมื่อกี้
โอ้แล้วก็ต้องชมคนนี้ด้วยครับกำมราชด้วย
นี่ ภาพช้าเนี่ย
นี่ครับ ทุบทิ้งไปก่อนเลยครับ
ใช่ครับ
ยังครับกดดันต่อไปจากลูกเตะมุมแล้วทุบทิ้งออกมากำมราช
เนี่ย แล้วเหมือนจะดีด้วยตรงนี้ครับแล้วเอาบอลลงได้ด้วยครับ
เอาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ
แต่โดนเกี่ยวออกได้ครับ ธัญบุรี ได้ทุ่มครับ
เสาประตูดันขึ้นมาเลยครับ ชนะพล เฮ้ย ไม่มีปัญหาครับแม่ ประตูจะยิงประตูซะแล้ว ธรรมราช เอาคืนเหมือนกันครับเตะหวดศาสตร์ยาวๆออกมา
กรรมการ
แล้วก็เป่าจบการ แข่งขันครับท่านผู้ชมก็เป็นนั้นว่า มงฟอร์ตวิทยาลัยครับเอาชนะธัญบุรีไป2-0ครับ
ครับ ใช่ครับ
นะครับโอ้ต้องบอกว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่
น่าจับตามองครับ
คู่ต่อสู้นี้ต้องประมาทไม่ได้เลยนะครับด้วยความสูงใหญ่รูปร่างของทีมนี้นี่แล้วดูนี่ค่าเฉลี่ยของทุกคนนี่ใหญ่ทุกคนเลยนะ
ใช่ครับ
ตัวบึกทุกคนเลยครับ
ใช่ครับ
ก็สัมผัสมือครับหลังเกมการแข่งขันจบเกมก็เป็นเพื่อนกันนะครับในสนามนี้ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองแต่ละคนให้เต็มที่ครับ
ใช่ครับ
แสดงความยินดีกับมงฟอร์ตวิทยาลัยนะครับผ่านเข้ารอบต่อไปส่วนธัญบุรีครับก็ เป็นกำลังใจให้นะพวกเราเป็นกำลังใจให้ปีหน้าฟ้าใหม่ครับช่อง7จัดแน่นอนครับฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา
ใช่ครับผม
7HD มาสมัครแข่งขันกันใหม่ครับ
ใช่ครับนี่ฮะแหมนี่ครับ เป็นเพื่อนกันครับพอจบเกมก็จับไม้จับมือครับ นี่ครับ
อ๋ออันนี้กองเชียร์นะกองเชียร์
ใช่ครับ อ๋อ
น้องเสื้อขาวครับ
ไม่ใช่ครับเสื้อดำหมวกขาวครับ
อ๋อเสื้อขาวหมวกดำครับไปหมดแล้วครับตอนนี้
คู่สุดท้ายของสนามเราครับสนามที่3สนามจินดารักษ์ครับ
ก็วันนี้ถือว่าจบเร็วนะสนามจินดารักษ์เนี่ยมาชมไฮไลท์ครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับเป็นจังหวะที่แล้วได้ประตู2ประตูที่ได้นี่มาจากจังหวะ counter attack ทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ธัญบุรีบุกอยู่ดีๆเนี่ยครับ
เนี่ยจังหวะแรกเนี่ยครับที่เกือบจะได้ครับแต่
แล้วพอธัญบุรีเนี่ยบุกอยู่ดีๆเนี่ยครับแล้วพอจังหวะ เนี่ยโดนตัดบอลได้ครับ
ใช่ครับเนี่ยฮะ
แล้วก็เป็นประตูเลยครับเนี่ยครับจังหวะ counter attack แล้วนี่ประตูแรกนะครับเน่งๆคนเดียวเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวอยู่ประตูลูกนี้แล้วไปขอบคุณครับ เอาละครับฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 นะครับร่วมเชียร์โดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยาดมตราโบแดงเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวล โรงพยาบาลบางประกอบ1ประกันภัยไทยวิวัฒน์ PMCU ศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู .tv บักกะบูช็อป ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านครับ และวันนี้
นี่ครับมาชมไฮไลท์กันต่อครับนี่ฮะ ลูกที่2ครับ นี่ครับ ไฮไลท์ของเกมครับ
ของคู่นี้นะครับ
นี่ฮะจังหวะ counter attack สวนคืนของมงฟอร์ดเนี่ยฮะน่ากลัวทีเดียวครับ เปลี่ยนจากรับเป็นรุกครับ นี่ฮะ ใช้ได้เลยครับสรีระร่างกายของผู้เล่น หน้าเป้าของทางมงฟอร์ดครับ นี่ครับโปรแกรมผลการแข่งขันของช่วงเช้าของวันนี้ครับ เนี่ยจะเป็นตามนี้ฮะ และนี่เป็นผลการแข่งขันของช่วงบ่ายครับ ก็ถือว่าวันนี้ยิงกันเยอะเช่นเคยครับ และนี่เป็นโปรแกรมการแข่งขันของช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ครับ ยังมีการแข่งขันอีก1วันครับ และเป็นโปรแกรมช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ครับ ดูได้ตามนี้เลยครับ
เอาครับทั้งหมดนี้ก็คือฟุตบอล แชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 ประจำวันนี้นะครับรอบคัดเลือกรอบแรกครับวันนี้เรา
ใช่ครับ
หมดเวลาแล้วด้วยนะครับเรา2คนก็ต้องลาไปก่อนครับแอดโมสแอดนายเอ็กแล้วก็แอดอาร์ตกลับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเอาละครับเรา3คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ไปอีกไม่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ